สวัสดีครับกับผมนาย CHAITAWAT PHIMPHUNG นักศึกษาสาขาวิชาการเมืองการปกครอง รหัสนักศึกษา 67129600106 วันนี้กับผมจะมาเล่าประสบการณ์ชีวิตครับ ในช่วงเดือนตุลาช่วงที่ผมหางานพาร์ทไทม์ครับ ผมได้ไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านราเมงแห่งหนึ่งครับ แล้ว การทำงานก็ ถือว่าดีครับ เป็นการทำงานที่รู้จัก ทำอาหารในร้านนะครับ เชฟเป็นผู้สอนให้ ทำไมถึงเป็นประสบการณ์ที่ดีใช่ไหมครับ คือ ไปทำงานมีผู้จัดการใจดีครับ แล้วก็ทำงานกับ รุ่นพี่ แล้วก็เชฟ การทำงานก็ ดีในระดับหนึ่งครับ เพราะว่าไม่ได้เหนื่อยมาก เราเป็นแผนกในครัวไม่ใช่หน้าบ้านครับ ถ้าทำหน้าบ้านนี่เหนื่อยทั้งรับลูกค้า ทั้ง ล้างถ้วยล้างจานอะไรแบบนี้ครับ แต่ผมทำงานในครัวคือ ได้รู้ถึงการทำงานในช่วงวัยเรียนครับ แล้วก็ <coughs> ได้ประสบการณ์ชีวิตในระดับหนึ่งครับ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยครับ ถือว่า ฝึกตนในอีกแบบหนึ่งครับ ก็ทำไมถึงเป็นประสบการณ์ในชีวิตที่ดีใช่ไหมครับ คือ ได้ รู้จัก คนที่เขาทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย รุ่นพี่ในแต่ละสาขาที่ทำงานอยู่ที่นั่น ได้ประสบการณ์ชีวิตจากพวกเขาที่เล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่เขามาเรียนเขาทำอะไรบ้าง เขามีอะไรบ้าง แล้วทำไมถึงได้มาทำงาน ทำไมถึงได้เรียนไปด้วย ทำไมไม่ทำงานเลย ต่างคนก็คิดแบบนี้ แต่มีพี่คนหนึ่งครับที่บอก ทำไมเขาถึงทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ผมว่าเป็น สิ่งอะไรที่ดีและผมก็อยากทำตามเขา คือ เขาบอกว่าที่บ้านเขาไม่ได้อยากให้เรียนครับ ที่บ้านเขาอยากให้ทำงานเลย มีอะไรที่คล้ายๆผมมากครับแบบนี้ เขาบอกว่าที่บ้านอยากให้ทำงานไม่อยากให้เรียน แต่พี่เขาก็แอบมาเรียนครับ ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย แบบพ่อแม่ไม่รู้ พ่อแม่รู้แค่ว่าทำงาน เขาทำงานเขา ส่งเงินกลับไปที่บ้านด้วย แต่ผม พ่อแม่ ก็ รู้ว่าเรียนครับ แล้วก็เขาช่วยบ้าง ไม่ได้ช่วยบ้าง แล้วแต่ กำลังที่เขาไหว ผมเลยต้อง มาทำงาน ที่นั่น ทำงานด้วย ได้ประสบการณ์ที่ดีมากครับ แล้วก็ ถามว่าดี ยังไงใช่ไหมผมได้ทั้ง เงิน จากการทำงานแล้วผมก็ ใช้จ่ายต่อเดือนจ่ายค่าห้อง จ่ายค่ารถ แล้วก็ใช้บ้างใช้ทำกิจกรรมบ้าง ก็พอเหลือใช้ครับเงินที่พ่อแม่ให้ต่อเดือนมันก็ เหลือเก็บบ้าง หรือไม่เหลือบ้างบางเดือนก็ได้ขอท่านเพิ่ม แต่ก็ขอเท่าที่พอสมควรครับไม่ได้ขอมากมายขนาดนั้น ทำให้แบบ ผมได้รู้ว่าการมาทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยมันเป็นประสบการณ์ที่ดีระดับหนึ่งครับ เหมือนเวลาเราจบออกไปเรามีประสบการณ์ในการทำงานด้านหนึ่งแล้วเรา ค่อยไปต่อสายที่เราเรียน ทำอะไรถึงไม่ได้ตามสายที่เราหวังเราก็ยังมีอีก ทางหนึ่งที่เรา พอเป็นพอได้คือเป็นผู้ช่วย ในการทำอาหารอย่างนี้ครับก็พอทำได้ครับ ผมว่า มีอีกหลายคนครับที่ ต้องเป็นแบบผมครับทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแต่มันก็ไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้น มันเป็นประสบการณ์ที่ กล้าพูดว่า ดีสำหรับผมนะครับที่ต้องมาทำงานแบบนี้ แล้วก็เรียนไปด้วย มันก็ไม่ได้เหนื่อยเหมือนที่หลายๆคนคิดครับมัน ออกจะสนุกครับเสียอย่างเดียวคือมันไม่ค่อยมีเวลาไปนู่นไปนี่ครับ คือผมไปเรียน ตื่นไปเรียนก็ประมาณ คาบแรกก็9โมง 9โมงถึง10โมง บางวันเรียน3คาบเลยเหมือนวันพุธผมคือเรียนตั้งแต่8โมง ถึง4โมงผมมีเวลากลับห้องแค่10นาที20นาทีครับเปลี่ยนเสื้อผ้าไปทำงานถึงประมาณ3ทุ่ม4ทุ่มเลิกกลับห้องมาถึงห้องก็ประมาณ4ทุ่มแล้วครับ เหลือเวลาใช้ชีวิตแบบเป็นสไตล์วัยรุ่นของผมก็เหลืออยู่แค่ 2-3 ชั่วโมงครับก่อนนอน บางวันก็จะเอางานขึ้นมาทำบางวันก็ ไม่ได้ทำงานแบบ กลับมาถึงห้องอาบน้ำ นอนผมก็หลับเลยครับตื่นขึ้นมาอีกวันก็พร้อมไปเรียน ก็เป็นประสบการณ์ที่ถือว่าดีในระดับหนึ่งได้ฝึกงาน ในตัวเองได้ฝึกความอดทน รู้ว่าตัวเองขยันยังไงก็ประสบการณ์ชีวิตผมมีแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ